สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Say Hi สไตล์อาเซียน
Say Hi สไตล์อาเซียนแพรค่ะ
นุกกี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมืองหลวงของประเทศใกล้บ้านเราอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือประเทศพม่านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งประเทศนี้นะคะ เมืองหลวงของเขาก็คือกรุงเนปิดอว์ค่ะ ซึ่งเดิมนะคะจะเป็นเมืองที่ชื่อว่าเมืองย่างกุ้งนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเมืองนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่มีอายุน้อยที่สุดในบรรดาเมืองหลวงของประเทศอาเซียนทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งคำว่าเนปิดอว์ค่ะ แปลว่ามหาราชธานีหรือที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ค่ะ
ค่ะเมืองหลวงใหม่แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อว่าเป็นไปตามคำทำนายของนายพลตานช่วยนะคะ อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าเป็นการฟื้นฟูธรรมเนียมประเพณีเก่าของพม่าในยุคที่ยังมีกษัตริย์นะคะ ปกครองประเทศนั่นเองค่ะ เพราะพื้นที่ตั้งของพระนครปิดอนันต์นั้น ตั้งอยู่ในระแวกใกล้เคียงกับเมืองหลวงเก่าแก่ดั้งเดิมค่ะ ซึ่งได้แก่พุกาม อังวะ อมรปุระ และมันทะเลค่ะ
สำหรับเมืองหลวงแห่งใหม่นี้นะคะ ก็ถูกสร้างขึ้นนะคะ เพื่อให้มีความสะดวกในการบริหารบ้านเมืองมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยยังมีสถานที่สำคัญมากมายนะคะ ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ยังมีสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์สามกษัตริย์พม่าผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองเนปิดอว์นั่นเองนะคะสำหรับอนุสาวรีย์นี้นะคะ จะประกอบด้วยพระเจ้าอโนรธาแห่งเมืองพุกาม พระเจ้าบุเรงนองแห่งกรุงหงสาวดี และพระเจ้าอลองชยา แห่งชเวโบ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของพม่านั่นเองค่ะ
ค่ะและสำหรับสถานที่ต่อมานะคะ นั่นก็คือเจดีย์อุปตะสันตินั่นเองค่ะ ซึ่งจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามนะคะของมหาเจดีย์ชเวดากองนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่ลือเลื่องไปทั่วโลกเลยทีเดียวล่ะค่ะค่ะ นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนทั่วโลกนะคะ อยากไปเยือนและชมความงามของมหาเจดีย์แห่งนี้สักครั้งค่ะ ทางการพม่าจึงสร้างเจดีย์อุปตะสันติขึ้น ซึ่งเป็นแบบจำลองของมหาเจดีย์ชเวดากองในกรุงย่างกุ้งนี้ค่ะ มีความสูงประมาณ เก้าสิบเก้า เมตรค่ะ แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมได้เป็นจำนวนมากค่ะ ไม่แพ้มหาเจดีย์ชเวดากององค์จริงเลยทีเดียวค่ะ
อีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะคะ นั่นก็คืออุทยานน้ำพุเนปิดอว์ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอาคารศาลากลางของกรุงเนปิดอว์ค่ะ ภายในอุทยานนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยบ่อน้ำพุหลักนะคะ แล้วก็บ่อน้ำพุเล็กๆ อีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ และที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจไม่น้อยค่ะ สำหรับอุทยานน้ำพุเนปิดอว์นะคะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า เอเคอร์ และอย่างที่บอกไปค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอาคารศาลากลางของกรุงเนปิดอว์ ถ้าคุณผู้ชมไปที่นี่นะคะ ต้องไปตรงบริเวณนี้เลยค่ะ
และอีกที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือสวนสัตว์เนปิดอว์นั่นเองค่ะเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ใจกลางเมืองของประเทศพม่าและเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่ของประเทศพม่าด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะในสวนสัตว์นะคะมีสัตว์ต่างๆเช่นช้างเอเชียนะคะกวางจระเข้เสือดาวลิงเสือขาวม้าลายและจิงโจ้เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปปิดท้ายนะคะ ด้วยคำศัพท์อาเซียนเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็หมดเวลาลงแล้วของรายการ Say Hi สไตล์อาเซียน
Say Hi สไตล์อาเซียน
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ